เหตุการณ์ครั้งนี้ อาจารย์สุรชาติบำรุงสุข ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ผมดูใน มติชนทีวีนะครับ เห็นชัดเจนว่า ทางออกที่ดีตอนนี้เนี่ย เราต้องพูดถึงไอ้งบห้าแสนล้าน ไอ้งบห้าแสนล้านตัวนี้ ที่ระบุอยู่ใน เอกสาร รายการงบประมาณนะครับเล่มที่หนึ่งงบกลาง อันนี้เนี่ยหลอกลวงประชาชน ว่าตั้งไว้ เพื่อจะใช้ในเรื่องภัยพิบัติสาธารณะภัย ทางธรรมชาติโรคระบาดเนี่ยแหละครับแต่ในทางปฏิบัติมันไม่เอาไปใช้ครับ มันเอาไปใช้อะไร อันนี้ก็พูดไม่ได้ นี่ติดสำเนียงจีนหน่อย สื่อในประเทศวันนี้หลังจากที่ผมก็พยายามกระทุ้งไปหลายรอบ เขาเริ่มเปิดประเด็นแล้วครับพี่น้องที่เราจะต้องช่วยกัน โพสต์ทูเดย์บอกเพื่อไทยไล่บี้รัฐบาลเร่งนำงบกลางห้าแสนล้านมาแก้วิกฤต ผมว่าถ้าถามความในใจนี่เขารู้หมดแล้วครับว่าไอ้ตัวนี้เอาไปทำอะไร พูดไม่ได้ พูดได้แค่นี้ครับ นายประยุทธ์ก็ต้องสนอง จะเอาอะไรบอกมา ท่านเห็นหรือยังครับ อยากได้อะไรบอกมานี่นายประยุทธ์เอาภาษีมาให้หมดเนี่ย วันนี้มันชัดแล้ว ว่าความตายมันไปตกอยู่ที่ประชาชน เมื่อมีวิกฤตอย่างนี้ขึ้น พรรค เพื่อไทย นี่ก็คือในทางการเมืองนี่พรรคเพื่อไทยยังไม่ยังไม่ได้รับ ความบอบช้ำมากนัก ไม่เหมือนพรรคอนาคตใหม่ หลับตานึกภาพถ้าวันนี้อนาคตใหม่เขายังอยู่ เรื่องนี้แหลมคมแน่ แต่มันก็ยุบไปแล้วไง ผู้นำใหม่จะกล้าเข้ามาแหลมคมอีกไหมแต่พรรคเพื่อไทย ยังยันอยู่นะครับ ทั้งเลขาธิการพรรคและคุณวัฒนาเมืองสุขผุดทางแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ต้องใช้พรกฉุกเฉินกับงบกลางเข้ามา ไม่ใช่ใช้แต่อำนาจ ดังนั้นวันนี้ อาวุธของคุณเนี่ยถ้าทำได้ไปชั่งกิโลขาย <laughs> แต่ว่ามันทำไม่ได้ละครับแต่ที่ทำได้คือ อาจารย์สุรชาติ ได้บอกรายละเอียดมานะครับ อาจารย์สุรชาติบอกว่า ควรที่จะมีการแปลงงบ นะครับนี่อาจารย์สุชาติ ให้หยุดซื้ออาวุธชั่วคราวครับ ท่านไปให้สัมภาษณ์สดนะครับ อยู่ในมติชนทีวี ท่านพูดถึงว่าต้องการรถพยาบาล ไม่ใช่รถถังผมก็ ขอขอบคุณมากนะครับก็ต้องขออภัยเอาชื่ออันเนี้ยมาตั้งเป็นหัวเรื่องไว้ ว่า เราต้องการรถพยาบาลไม่ใช่รถถัง อาจารย์สุรชาติ ได้พูดในรายละเอียดว่า วันนี้ต้องหยุดซื้ออาวุธ งบประมาณที่วางไปแล้วว่าจะหยุดที่จะซื้ออาวุธนั้นต้องแปลงบ โดยอาศัยพรกฉุกเฉินท่านนายประยุทธ์ เป็น มีความจริงใจต่อประชาชน ต้องแปล งบอาวุธที่จะไปซื้ออาวุธนั่นอาวุธนี่หยุดก่อนครับปีนี้หยุดก่อน มันก็เหมือนวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ เมื่อไม่มีสตางค์ก็ต้องหยุดก่อนแต่อันนี้ไม่หยุดครับ เมื่อไม่หยุดชีวิตประชาชนก็แขวนบนเส้นได้ อาจารย์สุรชาติ ได้ให้สัมภาษณ์และมีหนังสือพิมพ์มติชนเขาได้เอามาเก็บรายละเอียด อาจารย์สุรชาติได้เอาตัวเลขมาโชว์ให้เห็นว่า ไอ้งบผูกพันที่มันทำไว้เนี่ย ที่ผมบอกกับท่านว่าปีสี่เก้ามันก็ทำไว้ผูกพันเก้าปี พอถึงปีที่จะถึงปีที่เก้าพอปีห้าเจ็ดจากสี่เก้า จะถึงห้าเก้าปีห้าเจ็ดมันยึดอำนาจอีกแล้ว พอยึดอำนาจเสร็จมันตั้งงบผูกพันใหม่เข้าไปอีกไอ้งบผูกพันที่ยาวออกไปเนี่ย อาจารย์สุรชาติชี้ให้เห็นว่า เริ่มนับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย มีงบผูกพันหนึ่งหมื่นต้องจ่ายนะฮะ ค่าอาวุธเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองล้านบาท นี่เป็นข่าวของมติชน นะครับท่านไปเปิดดูได้ และท่านดูต่อไปนะครับปีหกสี่ก็ต้องจ่ายอีกหกห้าก็ต้องจ่ายอีก จนถึงหกหกก็ต้องจ่ายอีก ปีหกสามต้องจ่าย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท ปีหน้าหกสี่ต้องจ่ายอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบจุดสอง ล้านบาท ปีหกห้าต้องจ่ายอีก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทปีหกหกต้องจ่ายอีก สี่ สี่พันหกร้อยหกสิบสี่จุดห้า ล้านบาท งบผูกพันเพิ่มเติมปีต่อปี อีก เก้าพันสองร้อยสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท รวมทั้งหมด หกหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท เกือบแสนล้าน ท่านเห็นพิษร้ายของไอ้รัฐประหารนี่ยังครับ แล้ววันนี้มันยัง ร่างรัฐธรรมนูญโดยไอ้มีชัยท่านเห็นขบวนการความเลวร้ายวงจรอุบาทไหมครับ มันร่างให้รัฐธรรมนูญเพื่อจะให้ไอ้คสชสามปทราชมีอำนาจต่อไป โดยรับใช้ใครบางคน แล้วก็ใช้งบประมาณตั้งงบอย่างเงี้ย งบกลางเนี่ย ท่านดูนะครับ งบกลางให้ท่านดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรามาพูดไม่เป็นเฟกนิว ปีหกสามนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ปีที่แล้ว สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนี่เป็นไงครับท่านดูสิครับ ปีก่อนนู้นปีห้าสองห้า หนึ่งขอโทษหกสองหกหนึ่งหกศูนย์ตั้งแต่มันเข้ามานี่ เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยปีละสี่แสนกว่าล้านครับงบกลาง แล้วมันไม่เคยเอางบกลางมาช่วยเหลือน้ำท่วม ภัยพิบัติ ภัยแล้งอะไรทั้งนั้น มันสวาปามกันไปเท่าไหร่แล้ว พูดไม่ลาย ดังนั้นวันนี้มันมีวิกฤตมันถึงต้องแหวะแผลนี้ออกมาดู อาจารย์สุรชาติเขาก็เลยบอกว่าเอาเฉพาะงบผูกพันทางอาวุธอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรแล้วเขาแจกรายละเอียดอีกว่างบประมาณที่ถูกเตรียมไว้ เพื่อจ่ายค่าอาวุธในอนาคต นะครับเช่นงบซื้อเรือดำน้ำจากจีน เพิ่มเติมอีกสองลำ มีมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน และงบสำรองอีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านในโครงการที่สองร้อยแปดสิบสี่กองทัพเรือ รายละเอียดพวกนี้เนี่ย อาจารย์ สุรชาติเนี่ยท่านเป็นคนที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เรื่องกองทัพ ท่านลงรายละเอียดมาเห็นชัดเจน แล้ววันนี้ เราก็มาถึงทางตัน ว่าด้วยงบกลางจะเอาไปไหน และสุดท้ายเราเกิดอะไรกันขึ้นครับ ประสิทธิภาพก็เละเทะไปหมด จะว่าแหมมันจะ พูดพูดถึงแต่ด้าน เลวร้าย ดูสักหน่อยไหมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีคนเอามาเปรียบให้เห็นนะครับ ว่าเรือดำน้ำหนึ่งลำเนี่ย ถ้าคุณงดซื้อเรือดำน้ำหนึ่งลำเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้าง ท่านเห็นไหมฮะ แต่ผมเชื่อว่านายประยุทธ์ไม่ทำ และทำไม่ได้ ถ้าเรือดำน้ำหนึ่งลำเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านบาท หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสามหมื่นล้านบาท สามลำก็ฟาดกันไป สามหมื่นกว่าล้าน แค่ลำเดียวนี่จะได้ชุดตรวจโควิด ตรวจให้คนไข้ ให้คนไทยได้ สี่จุดห้าสอง ล้านคน เครื่องช่วยหายใจ จะได้อีก เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม เครื่อง หน้ากากอนามัยอีก สี่ ล้านสองแสนห้าหมื่นชิ้น ชุดป้องกัน พี อี อี พี พี อี ที่ไอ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 อภิรัตน์มันไปใส่เหมือนชุดอวกาศนั่นน่ะ สี่สิบห้าจุดสอง ล้านชุด จะได้สร้างโรงงานผลิตหน้ากากโรงละร้อยล้านอีก หนึ่งร้อยสิบสาม โรง อันนี้ก็เป็นการประเมินคร่าวๆนะครับมีคนเขาทำมาผมไม่ได้ทำ คือ ก็เป็นแนวคิด แน่นอนฮะเรือดำน้ำหนึ่งลำเนี่ยหมื่นกว่าล้านเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ดังนั้นถ้าเราไม่ซื้อเรือดำน้ำสักหนึ่งลำเนี่ยเราจะได้สิ่งเหล่านี้แค่ลำเดียวนะ นี่มันฟาดสักสามลำแล้ววันนี้อาจารย์สุรชาติบอกเงินทั้งหมดที่จะต้องผ่อนส่งเนี่ยยังไม่ต้องผ่อนระงับก่อนคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอก ระงับก่อนแต่อายุมันคงไม่ทำแล้วมั้งครับ แล้วเราก็ มีน้ำฝนหล่นจากฟ้ามา ในหลวงทรงพระราชทานเครื่องช่วยหายใจเครื่องมือแพทย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่ละโรงพยาบาลนะครับ ที่ผมเรียนตรงนี้ก็เพื่อให้เราได้ เอ่อเข้าใจนะครับ ปรากฏว่าผมเอาเมื่อกี้ให้ท่านดูข่าวไทยรัฐ อันนี้ให้ดูข่าวเดี๋ยวจะหาว่าเฟกนิวเพราะว่าที่มีข่าวว่าในหลวงพระราชทานให้ซื้อ เครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยกว่าเครื่องที่ลงในเฟซบุ๊กของรัฐมนตรี ไอ ซี ที ในพุทธิในในพุทธิพงษ์นั้นน่ะกลายเป็น fake news อันนี้ของจริงครับ ในเอานี้โพสต์ทูเดย์ก็ลงนะครับในหลวงพระราชทานเครื่องมือแพทย์เก้าสิบสองเครื่องแก่สี่โรงพยาบาลดูแล ผู้ป่วยโควิด แต่ถ้าคุณประยุทธ์ งดซื้อเรือดำน้ำหนึ่งลำนี่จะได้อเนกอนันต์นะครับ นี่ท่านก็ยัง มีน้ำพระทัย บริ บริจาคให้แก่ประสบนิกรนะครับอยู่ในโรงพยาบาล สี่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลนะครับ ข้อมูลในสี่โรงพยาบาลนั้นข้อมูลลงข่าวตรงกันนะครับ ก็คือ มี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลตำรวจ ในเครื่องทั้งหมดที่ว่านี้ นะครับที่ว่าเก้าสิบสองเครื่องนี้ เอ่อ เป็นเครื่องช่วยหายใจ นะครับ เอ่อ เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาณ สี่สิบสองเครื่อง เครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจน ห้าสิบเครื่องรวมเป็นเก้าสิบสองเครื่อง ที่บริจาคไปสี่โรงพยาบาลนี้เป็นเครื่องช่วยหายใจแค่สี่สิบสองเครื่องนะครับ ที่บอกเก้าสิบสองเครื่องนี่หมายรวมด้วยเอ่อเครื่อง เอ่อวัดความอิ่มตัวออกซิเจนด้วย เราก็ทำได้เท่านี้เอง ดังนั้นท่านจะเห็นว่าการบริหาร รัฐด้วยระบบงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของประชาชนรอด เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การบริหารรัฐสมัยใหม่ทำให้ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่สิบกว่าปีที่ผ่านมา มันไม่ทำครับ แล้ววันนี้ ท่านมาดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นอีกในความปั่นป่วน ของการบริหารแบบระบบ รัฐ อำมาตย์นี้